ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart MakeOver เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ
นี่คืออีกคอนเซปต์หนึ่ง
ตกใจหมดเลย
อ้าวทำไมล่ะ
กำ ลังพูดอยู่ดีๆฮะทำไม
ไม่ใช่คอนเซปต์แรกเนี่ยนะ เทคโนโลยีความงามและการชะลอวัยดูแลคุณจากภายในสู่ภายนอก
เออ เออ
และคอนเซปต์ที่ 2 คือเราพูดอยู่บ่อยๆเลย Smart MakeOver เปลี่ยนคุณวันนี้ให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็น
ใช่ ทีนี้นะครับปัญหาตรงนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวการนำเสนอเพราะว่าพี่เล็กเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับมาด้วยประเด็นแรกที่พี่หมอพูดถึงคอนเซปต์ของ
ใช่
Smart Clinic เลย
อืม
คือปัญหาที่เกิดจากภายใน
เออ
นะครับแล้วพี่เล็กมีปัญหาเรื่องการจิตตกนะครับพี่
ขอภาพในอดีตนิดนึงนะ ภาพในอดีตเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแกมาแบบอย่างนี้จริงๆคือแกดูรายการแล้วก็ปัญหาที่กังวลมากที่สุดคือคุณภาพชีวิตจากภายในเนี่ย
เป็นเรื่องฮอร์โมนประเด็นเรื่องฮอร์โมน ครับ
ห่อหดหิวท้อแท้ซึมเศร้าเหี่ยวเซ็งเบื่อโลก
ครับ
แล้วก็หัวหูหน้าตาไม่ดูแลตัวเองเลย
ไม่อยากดูแลครับเพราะจิตแกตก
ใช่ แล้วก็มีปัญหาฮอร์โมนแปรปรวนมาเยอะมากถูกตัดรังไข่นู่นนี่นั่น
อืม
แล้วหลังจากนั้นแล้วนี่นะครับไปให้ฮอร์โมนเสริมก็ไม่ดีเลยนะครับนะมาที่เราเนี่ย
อืม แกไปมาหลายที่นะ
กว่าจะ
อืม
ลงตัวเนี่ยต้องบอกตรงว่า 6 เดือนยังแค่เพิ่มเริ่มรู้สึกดีนะ
อืม
ผ่านไปจนกระทั่ง 1 ปีหรือ 2 ปีถึงจะเริ่มรู้สึกว่า ค่อยเข้าที่เข้าทางขึ้นมาหน่อยนะ
ดูภาพปัจจุบันสิ
ซึ่งแกดูจากภายในแล้วปัจจุบันเนี่ยมาดูแลภายนอกดูความงามภายนอก
สวยสดใส
แล้วเราก็เลยบอกว่าตอนนี้พี่ครบหมดแล้วนะเหลืออย่างเดียวคือผิว เราก็แนะนำไอ้โปรแกรม Scarlett Blue PRP ซึ่งแกเพิ่งเริ่มทำนะแต่ ที่เราบันทึกบทสัมภาษณ์แกเนี่ยแกยังไม่ได้ทำเรื่องผิวเท่าไหร่ แค่ดูแลจากภายในจากภายนอก เราไปฟังบทสัมภาษณ์ความประทับใจของแกดีกว่าในคอนเซปต์ของนวัตกรรมความงามและการชะลอวัยดูแลคุณจากภายในสู่ภายนอกว่า
Anti Aging
พี่เล็กของเรามีความประทับใจอย่างไรบ้างครับ
ไปชมครับ
คือตอนแรกที่มา คือย่ำแย่มาละเพราะว่าพี่เล็กอะผ่าตัด
ครับ ครับ
มดลูกรังไข่ทิ้ง
อือฮึ
ตั้งแต่ตอน30ปลายๆ
อือฮึ
ก็เรียกว่าเป็นวัยทองตั้งแต่บัดนั้นมา
ครับ
เข้ามาถึงนี่คือแบบซึมเศร้ารุนแรงผอมแบบโกรธนอนไม่ได้คือทุกอย่างแย่หมดแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วพอใช้ไปแบบอย่างรอบเดือนแรกปุ๊บเนี่ยคือมากลับมาหาหมอคือก็สดใสเลย
อือฮึ ครับ
เป็นผู้เป็นคนขึ้นแต่ที่แน่ๆคือแบบซึมเศร้าเนี่ยหายแบบชีวิตเนี่ยยกทิ้งไปละ
ครับ
ซึมเศร้าอย่างแรงเลยอะค่ะมันแบบซึ่งตอนหลังเราไม่รู้ว่าซึมเศร้ามันเกี่ยวกับทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลคือฮอร์โมนแล้วก็ทุกอย่างที่คือสมัยก่อนเราเป็นคนดูดีเป็นคนที่แบบ
ใช่ฮะ
คือเป็นตอนที่อายุน้อยเนี่ยคือเป็นคนสวยอะพูดอย่างเงี้ยเป็นคนดูดีอะในสายตาคือใครเห็นใครชมอะ
สดใส ฮะ อา ครับ ครับ
แต่คือดูไม่ได้อะขนาดที่ว่าพี่เล็กไม่กล้าเดินเข้าออฟฟิศทางประตูอะพี่เล็กต้องปีนเข้าทางหน้าต่างใช่ไหม
อืม นี่เรื่องจริงเหรอ
เพราะว่าคนน่ะมันมาทักเราอะมันมาทักแบบทำไมโทรมอย่างนี้ทำไมแบบเป็นอย่างนี้เป็นอะไรแบบทักจนเราแบบจิตตกอะที่ตื่นเช้าขึ้นมาเข้าห้องน้ำน่ะพี่เล็กต้องนั่งร้องไห้ก่อน
พี่เล็กเป็นมากเนาะ
แล้วก็จะอาบน้ำรุ่งขึ้นเช้าขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มต้นวันใหม่เนี่ยเข้าไปในห้องน้ำอะพี่เล็กต้องนั่งร้องไห้ก่อนพักใหญ่ๆแล้วค่อยเริ่มต้นอาบน้ำแล้วค่อยแบบ
อืม อือฮึ เหรอฮะ
ออกไปใช้ชีวิตเคยเจอคนคนหนึ่งก็รุ่นพี่เรานิดนึง
อืม ครับ
ซึมเศร้าไม่อยากได้ใครดีไม่อยากอะไรเลยอยู่ๆก็ไม่อยากลุกขึ้นมาอะไรแล้วแต่ว่าลูกเขาป่วยหนักอยู่ใน
อืม
ICU เจอเขาหน้าห้อง ICU เขาก็แบบ ไม่อยากสู้ชีวิตไม่อยากอะไรแต่ก็ต้องสู้เพราะลูกกำลังอยู่ใน ICU ก็เขาบอกเขาเนี่ยไม่อยากแม้แต่แต่งตัวไม่อยากอะไรเลยไม่อยากตื่นขึ้นมาไม่อยากอะไรถามว่า
ครับ
สามีดีไหมลูกดีไหมดีหมด
อืม
อ่ะอายุ ประจำเดือนพี่เล็กก็ซักเขาเลยเหมือนเราแบบเป็นคนมีความรู้อะ
อุ้ยตายแล้ว นี่เหมือนจบ Anti Aging เลยนะเนี่ย
ปรากฏว่า คุณวัยทองนะแล้วคุณซึมเศร้าถามหาคุณแล้วนะ
ครับ ครับ
คุณต้องไป anti aging นะ
ครับ
พี่เล็กก็แนะนำเขาว่าคุณต้องรักษาเรื่องฮอร์โมนอย่างเดียวเลยแล้วบอกสามีเขาด้วยว่า แฟนคุณเนี่ยไม่ได้เป็นไรเพราะเขาไปสารพัดไปหาทุกอย่างทุกโรคทุกอะไรไม่เจอ
เออ เออไปหาไปหลายที่
พี่เล็กเนี่ย ผ่านมาหาไปเถอะ
ครับ
สารพัดมันไม่มีโรคแต่พอเรามาเรื่องฮอร์โมนเท่านั้นแหละ
ครับ ฮะ ฮะ
ตอบหมดเลย
อ๋อเสร็จแล้วพอผ่านไปประมาณ2 ปีเนี่ยณวันนี้พี่เล็กมีความรู้สึกอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้าง
พี่เล็กก็กระชุ่มกระชวยแบบว่ามีเรื่องมีแรงใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่เป็นแบบนอนซึมไปไหนไม่อะไร
อือฮึ
แล้วก็ความเปล่งปลั่งความอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมา
ครับ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ชัดเจนก็คือเรื่องซึมเศร้า
เรื่องซึมเศร้า
ที่มันเป็นทุกข์ของพี่เล็กมากๆมันหายงานก็มีพละกำลังที่เราจะไปทำอะไรได้แล้วจากเมื่อก่อนก็คือแบบเหมือนอย่างที่แม่เป้เคยบอกว่าเราไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆละ
ครับ
แต่แบบ กลับมาจริงๆแบบอย่างนั้นจริงๆ
เออแต่เป้เชื่อนะว่าพี่เล็กเปลี่ยนเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคือมองพี่เล็กทุกครั้งอะพี่เล็กดูดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนที่เดินเข้ามาตอนนั้นน่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ครั้งแรกกับวันนี้ที่ผ่านไปเนี่ยพี่เล็กก็เติบโตพร้อมกับสมาร์ทคลินิกต้องใช้คำพูดอย่างนี้เลยนะฮะจนณวันนี้ผ่านมาเนี่ยพี่เล็กเปลี่ยนไปเยอะ แล้วแววตาความสดใสเนี่ยคนเราอะดวงตามันบ่งบอกความรู้สึกเนี่ยมันเปลี่ยนจากเดิมทีเนี่ย พี่เล็กแค่ทักเนี่ยนะความรู้สึกก็
แววตา
อีกอันหนึ่งแล้ว
แววตาพี่เล็กจะฟ้องมากๆ
อ่าฮะ
นี่คือแบบดีขึ้นเลย
ครับผม จริงๆต้องขอบใช่ครับต้องขอขอบคุณมากนะครับพี่เล็กที่ให้ความรู้ในเรื่องราวของฮอร์โมนนะครับพี่เล็กก็เป็นบุคคลท่านหนึ่งนะครับที่ใช้ฮอร์โมนมาเป็นระยะเวลา2ปีกว่าเกือบ
เรื่องฮอร์โมน 3 ปีแล้ว
3ปีแล้ว
ปีเลย
นะครับแล้วดูแลหลายตัวเลยนะครับทั้งกลไกเลย
พี่เล็ก 49แล้วอะแต่พี่เล็กเป็นวัยทองตั้งแต่30ปลายๆ
49
แล้วมาถึงที่นี่ตอน40
อืม ครับ
จะกลางๆ
อืมครับพี่เล็กก็เป็นเคสหนึ่งนะครับที่อยากให้ผู้ชมทางบ้านบางท่านเห็นเป็นตัวอย่างแล้วโปรดเข้าใจว่าบางครั้งคุณสามีนะครับเห็นคุณภรรยานะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าพอคุณภรรยาอารมณ์ไม่ดีแล้วก็ไม่เข้าใจคุณภรรยา
ใช่ใช่ตรงนี้สำคัญคนใกล้ตัวสำคัญ
นะครับพยายามเข้าใจนิดนึง นะครับว่าเขามีเรื่องราวของฮอร์โมนเนี่ยมันทำให้เขาเปลี่ยนและพยายามดูแลเขาให้มากขึ้นอันนี้ต้องขอใช้คำพูดถ้าดูแลเข้าใจเขามากขึ้นนะครับทุกอย่างก็จะดีเพราะว่าครอบครัวสิ่งเล็กๆที่อยู่ในบ้านนะสำคัญมากที่สุด
ใช่
นะครับแล้วก็คนคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญมากเป็นทั้งคู่กายคู่ชีวิตแล้วก็เป็นแม่ของลูกด้วยนะครับต้องดูแลเขา
คือ อย่าไปถอดใจ คือทุกอย่างมันจะมีทางออกของทุกปัญหา แต่ผู้หญิงเนี่ย ให้คำนึงถึงเลย ถ้าวันนี้มาถึงอะ รับรองว่าอย่าหมดกำลังใจ มันมีหนทาง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ anti aging หรืออะไรเนี่ย มีทางเลือกเข้ามาเนี่ย อย่างพี่คุณต้นอย่างเงี้ย ดีขึ้นมาได้อะจากคนที่ว่าถอดใจไปแล้วอะ
ครับ อืมครับ
ไงล่ะ
นี่แหละครับเป็นความประทับใจเพราะว่านั้นเนี่ยเป็นคนที่นั่งสัมภาษณ์เลยนะครับแล้วก็รู้สึกได้และนึกถึงอดีตที่
เออ อืม
ครั้งนะครับที่มาเจอกับพี่เล็กครั้งแรกพี่เล็กมาคุยด้วยเนี่ย
อืม อืม
พี่เล็กร้องไห้แม้กระทั่งกอดเลยรู้สึกว่าเหมือนเจอที่พึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็ดูแลไปเรื่อยๆพอกลับมาดูกันรีวิวครั้งหนึ่งพี่เล็กเกิดความมั่นใจ
ใช่ เออ
self ที่ตัวเองดีขึ้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยไปงานต่างๆแล้วคนเริ่มทักลูกน้องทักใครทักเลยรู้สึกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนจริงๆตอนนี้พี่เล็กเนี่ยได้นำเสนอเรื่องราวตรงนี้ถ่ายทอดแล้วก็พูดกับทุกๆคนที่พี่เล็กเจอใครที่มีปัญหาเหมือนกันนี่คือสิ่งดีขอบคุณพี่เล็กมากๆครับ
มั่นใจมากขึ้น คนทัก ใช่ อืม ใช่ นะซึ่งพี่เล็กจริงๆแล้วนะมาครั้งแรกดูแลจากภายในนะแต่พอมาบ่อยๆก็เห็นคนนู้นมา makeover เลยอยากเปลี่ยนมั่ง
แต่อันนั้นไม่พูดถึงแล้วแต่ว่าดูดีขึ้น
อ่ะพออารมณ์ดีก็อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนละทีนี้ มีคนส่วนใหญ่ที่มาให้เราด้วย concept ที่2
จ้ะ
นะ Smart Makeover เปลี่ยนคุณวันนี้ให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณจะเป็นยกหน้ามาแบบไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะมาให้ Makeover ก็มี
คนนี้มาไกลนะจากไหนหรือเปล่า
มาจากสวีเดน
มาไกลจากสวีเดนครับเช่นกันครับดูและ search หาจากใน Google เหมือนกันนะครับแล้วก็เจอสิ่งต่างๆที่เป็นตัวตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวเราไปฟังพี่หน่อยพูดถึงเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงและอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจเข้ามาที่
ใช่
Smart Clinic
ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นภาพการสัมภาษณ์ที่มาในวันนั้นทำวันนั้นแล้วสัมภาษณ์วันนั้นซึ่งเมื่อทำสดๆร้อนๆมีการยาชงยาชา
โอ้ใช่ลืม
เวลาพูดเนี่ยปากยังดูเบี้ยวๆอยู่เพราะมันเป็นของยาชานะอย่าไปคิดว่าเอ้ยทำไมทำแล้วปากเบี้ยวไม่ใช่
เน้นว่าฉีดยาชาไป
อ่ะ เราให้ดูสดๆร้อนๆไปติดตามชมบทสัมภาษณ์ของพี่หน่อยและความประทับใจจากสวีเดนเลยครับ
นะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็ทำหน้าใสด้วย IPL ไปนะครับเป็นไงบ้างก่อนทำหลังทำ
อ๋อรู้สึกดีค่ะ
ปกตินะสดใสขึ้น
อืม
สัมผัสผิว soft นุ่มขึ้นไหมครับ
ใช่นุ่มขึ้น
ครับIPL ก็คือเลเซอร์ชนิดหนึ่งนะครับที่ไปซ่อมแซมกระตุ้นการสร้างเอลาสตินและคอลลาเจนส่วนพี่หน่อยเนี่ย Believe Unseen มากๆเป็นความเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าโปรแกรม MakeOver อะไรถึงดลใจให้มาที่นี่อะไรถึงทำให้รู้สึกว่าตัดสินใจมาที่นี่
ดูจาก YouTube นะคะ รู้สึกว่าชอบพี่เป๊ะไอ้คุณเป้กับคุณหมอมาศมาก รู้สึกว่าทำให้คนอื่นสวยขึ้น <laughs> อยากสวยมั่ง
เดี๋ยวเล่าก่อนว่าตอนนี้เนี่ยหลังจาก Make Over เสร็จทันทียังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
มาก
เวลาที่พูดเดี๋ยวจะรู้สึกง้อแงะง้อแงะง้อ
ใช่
อ่าใช
แงะ
มันตึงไป่หมดเลย
มันเป็นยาชานะครับไม่ต้องตกใจแต่เดี๋ยวอีกสักประมาณชั่วโมงกว่าๆก็หาย
ค่ะ นี่คือคางสั้นมาก
ๆอืม
ไม่รู้มาก่อนคิดนะ
เพราะ ใช่ค่ะคือแบบรู้สึกเหมือนกันว่ามันหน้าเรามันขาดอะไรอะค่ะ แต่พอคุณได้แนะนำว่าทำมาถูกใจ รู้สึกแบบมีคางอะ
รู้สึกว่าคือพออายุเยอะแล้วเหมือนหน้ามัน
หดลง
<laughs> อย่างเงี้ยเหมือนความสูงหดลงหรือเปล่า
พี่ก็ตลก ใช่เหรอพี่หมอ
หรือเปล่าจริงๆความสูงยังหดได้เลยหรือเปล่า
พอเราอายุมากขึ้นเราหน้าหดลงเหรอ ไม่ใช่พี่มันไม่ใช่อย่างนั้น
ของเขาไม่มีมาแต่แรกเห็นไหมว่าคางเนี่ยดูแนวเนี้ยนะครับบางคนดูบอกสมส่วนแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนสัตว์มันเหมือนเราทำให้มี
อืม
curve มากขึ้นดูแอปมากขึ้นอันนี้หลังทำนะจากตอนแรกบริเวณสะพายแรงตรงนี้มันดูผิวมันดูตกมันดูห้อย
อืม
นะครับซึ่งอันนี้จะผิดพลาดไอจะแตกต่างกันเพราะว่าตรงนี้หายตรงนี้หายเสาค้ำยันมันหายพี่หมอมาศเคยบอก
อือฮึ ค่ะ
เสร็จแล้วนี่เราทำแบบขึงสะดึงนะครับเป็นเทคนิคฉีดเฉพาะบุคคลนะครับพี่หมอมาศจะมีเทคนิคฉีดลิฟต์บริเวณนี้กับบริเวณนี้แล้วทำให้ตรงนี้มันยกขึ้นเห็นไหมครับ แล้วเติมคางนะครับมันก็ดูสัดส่วนดีขึ้นร่องแก้มร่องใต้ตาเมื่อกี้พี่ถามอยู่ว่าร่องแก้มสองข้างไม่เท่ากันไหมบอก ทำไม่เท่าอะยากเพราะว่าโครงสร้างหน้ากล้ามเนื้อเนี่ยนึกออกไหมครับ
ธรรมชาติของเขา
มันธรรมชาติของเขานะครับเหมือนพี่เองเนี่ยกล้ามเนื้อฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนี่ยทำให้ร่องแก้มกับร่องใต้ตาผิดกับฝั่งขวาอันนี้ดูภาพจากข้างหน้าก็ดูแอฟนะครับริ้วรอยหน้าผากดูน้อยลงนะครับก็มีโบท็อกลิฟต์นะครับแล้วก็คางที่ดูมีมิติแล้วปากดูไม่เด่นแต่ปากแบบนี้ขอโทษนะปากดูหน้าจุมพิษเพราะว่ามันดูเซ็กซี่แต่เดี๋ยวมันหายนะ
อืม
ใช่
เดี๋ยวมันหายแล้วดูด้านข้างครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะดูปากงุ้มๆถูกต้องไหมพี่หน่อย
ใช่ค่ะแล้วดูแบบเหมือน
อืม
มันเด่อออก
อืม
ปากแบะ
มาใช่ค่ะคุณหมอ
มันเดิด กระเดิดก็เรียกกระเดิดภาษาต่างจังหวัดที่คนจังหวัดอะไรกรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ เออจริงๆเป็นคนราชบุรีค่ะ
ต้องกระเดิดใช่ไหมมันกระเดิดออกมาภาษาเราเองนะเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทยและอันนี้เนี่ยมันก็ดูปกติแต่ตอนนี้ทั้งหลายทั้งมวลมันจะเริ่ม
ค่ะ ใช่ใช่
perfect มากขึ้นตอนที่ยาชามันคลาย นะครับแล้วก็วันนี้พี่มีเจาะเลือดเช็คฮอร์โมนทั้งหลายทั้งมวลไปด้วยเดี๋ยว 5 วันผลมา
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนะครับความรู้สึกลึกๆความคุ้มค่าต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างมันก็มากับค่าใช้จ่าย
ใช่
แต่ส่วนค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยเราเป็นโปรแกรมเหมารวม
คุ้มนะคะเพราะรู้สึกแบบได้ทำทั้งหน้าแล้วก็อยู่ได้ถึง1 ปีเท่าที่คุย
ปีใช่ปีกว่านะครับก็เรียกว่าเยอะไอเห็นตัวเลขเนี้ยลดไปตั้ง
ใช่ค่ะ
30% แล้วยังมีเจาะเลือดเช็คฮอร์โมนนะครับตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 46ค่ะ
46เนี่ยเป็นวัยที่เราจะต้องดูแลมากกว่าพี่อย่าลืมว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นวัยที่เรียกว่าเป็นอะไรที่ต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ต้องแบกรับอะไรไปเยอะแยะฮอร์โมนมันก็เปลี่ยนแต่ดีนะเขาเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจดูแลฮอร์โมนก่อนก็มีเจาะฮอร์โมนไปด้วยเช็คระบบทุกๆอย่างเลยไม่มีค่าใช้จ่ายกระโดดขึ้นมานิดนึงแต่ธรรมดาแล้วก็อยู่แค่ประมาณ
ใช่
6,000 กว่า 6,000 ปลายๆ 60,000 ปลายๆนะครับเพราะว่าเติมเยอะมาก
ค่ะ ใช่ปีหน้าก็ต้องมาอีกแน่นอนค่ะ
นะครับ ใช่ฮะนี่ดูภาพอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจากหย่อนคล้อยจากอะไรดูแอปขึ้นนะคะ
อ่า
ดูดีขึ้น
ตอนนี้ยังคุยได้ไม่ชัด
ใครที่อยากดูดีแบบเนี้ย ใช่ไหม
ค่ะเพราะหน้าตึง
ใครที่อยากดูแล ใครที่อยากดูแลแบบนี้ก็มาแล้วกันนะครับ นี่แหละครับพี่หน่อยเป็นเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงแล้วเขาเชื่อมั่นมากแล้วเขาประทับใจมากรวมถึงนะครับเดี๋ยวไปชมภาพหน่อยดีกว่าไหม
อืม ใช่ ดูภาพประกอบไปเรื่อยๆก็จะเห็นเลยว่า
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงนอกจากเราจะ make over design เขาแล้ววันนั้นคุยเขาเสร็จเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องความจิตตกก็เลยดีไซน์ให้เขาว่าเจาะเลือดเช็คฮอร์โมนในวันนั้น
เออ อืม อ่า ตอนนี้เป็นการดูแลจากภายนอกย้อนไปสู่ภายใน
ใช่ครับ
คือมาด้วยหน้าไม่สวยไงอยากให้สวยก็ทันหันแต่ว่าความสวยกระทันหันขึ้นมาเนี่ยถ้าภายในยังแย่อยู่เดี๋ยวกลับไปก็เหี่ยวเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เราก็กลับไปดูภายในให้แกด้วย
แล้วก่อนกลับนะครับเขาก็มารับฮอร์โมนไปร่วมกับการฟังผลแล้วเขาก็นำไปใช้ทีเดียว6แพ็คเลย6 เดือนนะครับกะว่าเดี๋ยวต้องกลับมาเจอกันใหม่สิ่งต่างๆต้องเปลี่ยนแปลงและทำให้เขากลับมามี
เออ เออ ใช่ ใช่
energy ในตัวมากขึ้นด้วย
ใช่นะซึ่งสิ่งที่เรามองเห็นจากรูปนี่เราเห็นว่าภาพก่อนมานี่นะครับนะคือหน้าตาที่ดูโรยรูปหน้าที่มันไม่เข้ารูปตั้งแต่แรกแหละนะครับนะแต่พอไปประกอบคือสมัยก่อนอาจจะไม่มีอะไรเพราะผิวพรรณมันเปล่งปลั่งสดใสแต่นี่คือผิวมันก็ดูโรยผมเผิมก็ดูแห้งเหี่ยวอะไรเงี้ยนะแต่นี่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงของรูปหน้าเนี่ยหน้าตาก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นแต่ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในเดี๋ยวไว้คราวหน้านะถ้าเกิด
ครับ ครับ
พี่หน่อยกลับมาใหม่เรามาดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากดูแลบำบัดจากภายในแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราจะนำมาฝากและติดให้ผู้ชมได้ติดตามกันต่อไป
รอสัมภาษณ์ขากลับมาอีกนะครับเรียกว่าถึงท้ายรายการแล้วสิ่งดีๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณกับเคสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เล็กและพี่หน่อยที่ให้เกียรติกับทาง
เออใช่ อืม
Smart Clinic นะครับและสิ่งสำคัญนั้นเหนืออื่นใดนะครับก็มีผู้ชมน่ารักน่ารักที่ติดตามรายการแล้วก็ยังสามารถถ่ายรูปหน้าตรงและด้านข้างส่งมาให้เราดีไซน์กันเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราทยอยดีไซน์ให้นะครับแล้วใครที่อยากเราแก้ไขนะครับก็เข้ามาที่
อืม
Smart Clinic นะครับอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนาอยู่ที่ห้าง Festival Walk นะครับเหนือสิ่งอื่นใดต้องขอขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะครับสองท่านเลยที่ใจดีนะครับกับโครงการที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำนะครับโครงการ
อืม
The Royal Residence อัครสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับเป็นอัครสถานจริงๆครับ The Royal Residence ต้องขอขอบคุณคุณเอและคุณต่อนะครับอยู่หลังคลินิก Smart Clinic นี่เองนะครับถนนเกษตรแยกเสนาแล้วถึงสายตาเป้เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงนะครับที่มองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้งนะครับกับการทำเลสิกที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นนวัตกรรมเครื่องเลเซอร์รุ่นล่าสุด 30-40 ล้านในเครื่องนี้
อืม
แต่นะครับราคาถูกมากแล้วก็คุ้มค่ามากครับไทยจักสุนะครับอยู่ตรงถนนพระราม3นะครับติดต่อเข้าไปที่ไทยจักสุถนนพระราม3สายตาคุณจะกลับมาบ้องแบ้วและมองเห็นชัดเจนมากขึ้นวันนี้นะครับเราทั้งสองนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้มาแล้วใครอยากกลับไปดูรีวิวดูอีกครั้งหนึ่งไปหาใน Google นะครับไปเจอคำว่า Smart Clinic หรือ ใน YouTube นะ
YouTube อืม